สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพ่อ อันนี้นะครับมาเปิดราคานะครับของ พี่โบนะครับ อันนี้คุณพ่อนะครับ เป็นพ่อของพี่โบนะครับ มี เป็นแม่สาวนะครับ พี่น้อง ว่าน่าจะสิบสิบเดือนกว่าแล้วนะพี่น้อง ประมาณสิบ สี่สิบห้าเดือนประมาณนี้นะพี่น้องหัวโลนทั้งสองเลยนะครับ เป็น ลูกผสมบราห์มันนะครับ บ้านเขาอยู่บ้านหยังก็ครับพ่อ
บ้านหนองเดิน
บ้านหนองเดินนะครับตำบล
ตำบลหนองแสงครับ
ตำบลหนองแสงนะครับอำเภอว่าปีปทุมนะครับ
เออ
จังหวัดมหาสารคามนะครับ ผม กะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรนะครับ ไอโบให้นะครับ ผม กะ
หมู่ที่สิบหกบ้านเลย
ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับ พี่น้อง เป็น งัวสาวนะครับเดี๋ยวผมพาลงไปเบิ้งนะครับ พอดีกำลังสิกลับกรุงเทพนะครับไอ้และโทรมาให้มาเบิ้งเปิดราคางัวให้นะครับ ก็ โบดนะครับ ตัวนี้สีเหลืองนะครับ เป็นงัวโบดโบดเข้มดีนะครับ พี่น้อง ลึงก็ถือว่าถือว่าดีนะครับ พี่น้องลึงงาม นี่นะครับ พี่น้องจิ๋มโบดนะครับ จิ๋มโบดนะครับ พี่น้อง โบดลงมาหอด ลงมาหอดก้นเลยนะพี่น้องเกือบหอดราวนมนะครับ ความสูงนะครับ พี่น้องน่าจะประมาณร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบได้อยู่นะครับ พี่น้องประมาณนี้นะครับ พี่น้องแต่ก็ผมบ่รับประกันนะครับ เพราะว่ามันบ่ได้วัดนะครับ ขนาดตลับเมตรมาดึงก็ยัง เบิ่งบ่คือกันนะครับ พี่น้องเพราะว่าบางคนเบิ่ง ขาดเกินบ่คือกัน แต่ประมาณนะครับพี่น้องผมประมาณเอานะครับ ลักษณะแข้งขาก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องถือว่าใส่ได้ เนื้อหนังก็ ดีนะครับ ถือว่าดีอยู่ครับนี่เรื่องข้อดีอยู่ นะครับ พี่น้อง มีเรื่องมีอย่างนะครับ มีหัวโล้นนะครับ เป็นงัวสาวนะครับ พี่น้อง แข้งขาโบดดีนะครับ พี่น้องขามี แข้งดำอยู่นะครับ งัวซื้องัวจังซี่ไปกะ บ่มีปัญหาเรื่องมดลูกนะครับ พี่น้องเรื่อง การผสมติดยากนะครับ แทงติดต่อบ่มีนะครับ พี่น้อง นี่คือข้อดีของการซื้องัวสาวนะครับ แล้วก็อยู่กับเฮาได้โดนนะครับ พี่น้องซื้อไปอยู่กับเฮาได้โดน ไปเลี้ยงอีกบ่เกินห้าเดือนน่าจะเป็นสัตว์นะครับ พี่น้อง มันอยู่กับเฮาได้โดนนะครับพี่น้อง เฮาไปทับเอาลูกแล้วก็ บ่ต้องไป คิดหลายว่า ว่าตัวนี้ให้ลูกมาแล้วจักตัวจักตัวนะครับพี่น้อง เอาไปผสมเองนะครับลูกแรกแน่นอนนะครับ จังซี่นะครับ งัวเลี้ยงธรรมชาตินะครับพี่น้อง นี่ครับลามเลี้ยงธรรมชาตินะครับ ถือว่า ถือว่าน่าเลี้ยงนะครับ เลี้ยงยาวๆครับ อย่างใดตัวใดก็ใส่เอาเลยนะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับผมมักโบดนะพี่น้องโบดโบดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แข้งขาจิ้มหูนะครับหูนี่โบดเกือบเบิดหูนะครับพี่น้อง ตัวนี้ถือว่าโบดโบดคักนะครับ ไปใส่พอแดงก็ออกแดงนะครับพี่น้อง การออกแดงก็ถือว่าสูงเลยนะพี่น้อง กินหญ้าดีนะครับเนี่ย โอ้กินดีนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องยกคู่ไปเลยนะครับ ยกคู่นะครับพี่น้องตัวนี้สี แดงนะครับพี่น้อง
งามจ้ะ
ตัวนี้แดงนะครับ นี่กระโบดนะครับพี่น้อง โบดนะครับ แดงนะครับ เรื่องดีนะครับพี่น้อง งัวสาวบ่ทันท้องดอกนะครับพ่อ ไปเลี้ยงอีกจักหน่อยก็น่าจะเป็นสัตว์นะ
เลี้ยงบ่อีกที่เลี้ยงกับเครื่องครับ
ครับประมาณสี่เดือนห้าเดือนครับเป็นสัตว์ แข้งขาแสดงมีโบดนะครับมีดำ หูดำนะครับพี่น้องดังดำ
ว่ามันเอาเยอะ
จิ้มดำนะครับพี่น้อง จิ้มดำนะครับ แข้งขาดีนะครับพี่น้อง ตื่นนะครับพี่น้องมันตื่นกล่อง
โอ้โหโอ้โห
ผมให้เบิ้ง หนานะครับตัวนี้หนา ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่นะครับคู่กัน งัวสาวจังซี่ไปกะ ใส่พอดีๆเลยนะครับพี่น้อง ผสมเทียมหา ทับดีๆใส่เลยนะครับ ถือว่าได้รุ่นนะครับพี่น้อง สีดีนะครับตัวนี้สีดีก็ตัวแรกนะครับ โอ้กินเก่งนะครับพี่น้อง นี่หนาดีเลยนะครับ แข้งขาก็ถือว่าใส่ได้นะครับ พี่น้องเล็บก็ถือว่าใส่ได้ ราคานะครับคู่นี้นะครับ เปิดไว้ แสนสามนะครับ พี่น้องต่อรองเอานะครับ พี่น้อง ต่อได้ หลายอยู่นะครับ พี่น้องต่อเอา โทรคุยเอานะครับ พี่น้อง กา ผู้ซื้อก็อยากได้หลายนะครับผู้ เออผู้ซื้อก็อยากได้ถูกนะครับผู้ ผู้ขายก็อยากได้สูงแต่ก็ คุยกันได้นะครับ พี่น้องบ่มันเห็น ราคาแล้วบ่บ่ต่อบ่หยังนะครับ พี่น้อง ต้องเบิ่งดีๆนะครับ เบิ่งว่าดีๆแล้วก็ โทรติดต่อสอบถามนะครับ เฮาไหวส่ำใดเฮาให้เพิ่นไปเลยนะครับ สมมุติว่าเพิ่นฮ้องสิบสามจังซี่นะครับเฮาไหวสิบเอ็ดนะครับก็ให้ไปเลยนะครับ ได้บ่ได้อีกเรื่องนึงนะครับ เอาที่ต่างคนไปได้นะครับ ผู้ซื้อไปได้ผู้ขายไปได้นะครับ คอยหยับใส่หากันเอานะครับ หูเนาะพ่อเนาะ เชื่องดีนะครับ พี่น้อง
ยามแรกยังนอนให้ผมเก่า
อ๋อ งัว นี่นะครับ พี่น้อง สิ่งแรกเลยนะครับ ในการซื้องัวซื้อควายคือเชื่องนะครับ พี่น้อง สำคัญตรงเชื่องนะครับ คันบ่เชื่องนี่เลี้ยงตัวเดียวกับซ้ำเลี้ยงสิบตัวนะครับ พี่น้องยากนะครับ ยากอีหลีนะครับงัวควายบ่เชื่องเนี่ยนะครับ จับยากบายยากนะครับ พี่น้อง นี่คือจุดแรกที่ต้องเบิ่งนะครับ คือความเชื่องนะครับ สองนะครับ คือ ลักษณะนะครับ ลักษณะดีบ่ดีงามบ่งามนะครับ เบิ่งหน้าตานะครับ หน้าตาสวยหน้าตาหล่อนะครับ เบิ่งข้อหนา บ่หนานะครับ เบิ่งไหล่หนากว้างบ่กว้างนะครับไหล่มาเบิ่งตะหนอก ตะหนอกตรงขาบ่นะครับ พี่น้องหรือ ไหล่หนากว้างตะหนอกตรงขาลำโต ยาวบ่หนาบ่นะครับ พี่น้องลึกบ่นะครับ แล้วก็เบิ่งสะดือล่างนะครับว่า ย่านบ่ย่านหรือจังไดพอดีนะครับ แล้วก็ไล่มาเบิ่งเส้นหลังนะครับ เส้นหลังตรงบ่ตรงนะครับ เบิ่งหาง หางท้ายหักบ่หักนะครับ แล้วก็เบิ่งบั้นท้ายว่า เป็น กว้างหรือแคบส่ำใดนะครับ พี่น้อง แล้วก็ไล่มาเบิ่งแข้งขาเบิ่งเล็บนะครับ นั่นคือการเบิ่งนะครับ พี่น้อง โตงามโตถึกตาเบิ่งบ่ยากนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแล้วถึกตาโลดดอกครับ พี่น้อง ว่างามค่อยงามนะครับ กะราคาสิบสามนะครับแสนสามนะครับ พี่น้องต่อรองกันเอานะครับ เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็อยู่กรุงเทพอันนี้คุณพ่อเพิ่นนะครับ คุณพ่อเพิ่น บ่ค่อยสำบายนะครับพ่อเนาะ ปวดขานะครับ ก็เลยเลี้ยง ก็เลยอยากขายนะครับ พี่น้อง ก็ลองเขามาเบิ้งนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้กับเขามาเบิ้งนะครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรเขามาเบิ้ง โทรนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมขึ้นให้ สอบถามเบิ้งนะครับ พี่น้องต่อรองกันได้นะครับ ของซื้อของขาย ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้บ่าวม็อบนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม กะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ พี่น้องต่อรองกันเอานะครับ เพราะว่าผมบ่มีส่วนใดส่วนเสียกับผู้ใดนะครับ หน้าที่ของผมก็คือมาทายเปิดราคาให้พี่ให้น้องนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ